รายการ Greenfarm variety ช่วง Inside Farm
ร่วมสนับสนุนโดย ปุ๋ยเกล็ดเรือใบ ตราเรือใบไข่มุก พืชผลโตทันใจ ใช้ปุ๋ยเรือใบไข่มุก สภากาชาดไทย ร่วมสนับสนุนโครงการเซเลเน่แมสส่งต่อลมหายใจสู้ภัยโควิด ค่ะท่านผู้ชมคะเข้ามาสู่ช่วงที่2แล้วนะคะ บนอาณาจักรที่ดิฉันมายืนอยู่ตรงนี้เป็นที่ตั้งของสวนเกตมงคลนะคะ ที่อยู่ที่ตำบลแหลมบัวอำเภอนครชัยศรีจังหวัดนครปฐมที่นี่เป็นทั้งโชว์รูมที่นี่เป็นทั้งที่รวบรวมไม้พร้อมจำหน่าย และไม้พร้อมจำหน่ายที่นี่มีทั้งที่ผลิตเอง และมีทั้งในส่วนที่นำเข้ามาเพื่อมาทำการตลาดด้วย ตรงนี้มันเหมือนกับเป็นจุดที่จะให้คนที่เดินทางเข้ามาได้มาเลือกมาช็อปต้นไม้ที่เขาต้องการแล้วใช่ไหม
ใช่ครับก็คือของผมอะจะให้ไปทั้งสวนได้เลย
อ๋อ
ก็คือส่วนมากที่เข้ามาในสวนเราที่มาซื้อสินค้าเราก็คือเป็นกลุ่มแม่ค้าทั้งหมด
อ๋อคือตอนนี้คือเปิดรับกลุ่มแม่ค้า
ครับ
นะคะที่จะเอาไป
จำหน่ายต่อ
ทำตลาดต่อไปขายต่อเหมือนเราเป็นจุดขายส่ง
ครับ ใช่ครับ
ประมาณนั้น
ใช่ครับ
ที่นี่นะที่พี่มาวันนี้นะตรงจุดนี้คือจุดขายส่ง
ใช่ ใช่ครับ ใช่ครับ
โซนนี้นี่เป็นใช่พวกนำเข้าหรือผลิตเองนะ
โซนนี้เราก็ส่วนมากจะเป็นสินค้าที่ของทางสวน
อ๋อ
ที่ปลูกไว้แล้วขยายพันธุ์แล้วก็จำหน่ายนะครับในโซนด้านนี้
ชนิดของต้นไม้ส่วนใหญ่ก็จะเป็นไม้ประดับภายในไม้กระถาง
ใช่ครับ ใช่ครับ
นะคะก็จะมีนี่แหละ นี่
ก็จะมีกลุ่มพวกกลุ่มฟิโลกลุ่ม
ฟิโล อโกนิมา
ใหญ่ๆอาโกนิมาอ่า
นะคะแต่เดี๋ยวไปดูไม้ที่เขา นำเข้ามาจาก จีนกันบ้างว่าพวกไหน โอ้โหพี่เห็นแล้วมันสุดลูกหูลูกตาจริงๆแล้วบอนสีพวกเนี้ย ล้วนแล้วแต่นำเข้าเป็น 100% เลยมันที่นำเข้า
ของผมบอนสีก็100%ครับ
ค่ะในโซนนี้
ครับ
นะคะ แต่มันเป็นไม้เพาะเนื้อเยื่อใช่ไหม
ของจีนที่นำเข้ามาทั้งหมดครับที่นำเข้ามาทั้งหมดเลย จะเป็นการทำเนื้อเยื่อทั้งหมด
แล้วในกรณีที่เรารับมาแล้วเนี่ยเราจำเป็นที่จะต้องเปลี่ยนพวกวัสดุปลูกหรืออะไรไหมก่อนที่จะขายต่อเนี่ย
ของเราคือจำหน่ายแบบนี้เลยคือ
อ๋อ
มายังไงขายแบบนั้นเลยครับ
แต่เราจะต้องมาเขาเรียกว่าปรับร่างกายเขาพักฟื้นเขาให้เขาอยู่ในสภาพที่เขาปรับตัวกับบ้านเราได้
พักฟื้นอ่าฮะ ครับ ได้ครับคือไม้ที่ทำเนื้อเยื่อเนี่ยส่วนใหญ่เขาก็จะต้อง พิสูจน์มาแล้วว่าการใช้งานคือเอาไปใช้งานภายนอกได้ภายในได้ลักษณะแบบเนี้ยเขาถึงไปทำเนื้อเยื่อ
อืม อืม อืม
ซึ่งประเทศจีนเนี่ยไม่ใช่เพิ่งทำเขาทำมาหลายสิบปีแล้ว
อืม ค่ะค่ะ
และสังเกตดูที่เรานำเข้ามาทุกเจ้าครับเหมือนกันหมดก็คือจะเป็นสายพันธุ์ที่เก่าๆ
อืม ค่ะ อืม ค่ะค่ะ
จะไม่ได้เป็นสายพันธุ์ใหม่เหมือนนักพัฒนาที่บ้านเรา
นะ อืม
ที่บ้านเราเขาพัฒนาได้สวยกว่านี้
เพราะฉะนั้นนะคะท่านผู้ชมเวลาตามเรื่องของต้นไม้ต้องแยกแยะให้ชัดเจนนะคะว่า คุณจะเป็นผู้บริโภคแบบไหน บริโภค ราคาย่อมเยาราคาถูกจับต้องได้เป็นไม้ที่ได้มาจากการเพาะเลี้ยงเนื้อเยื่อแล้วมีจำนวนมีปริมาณอย่างนี้แหละค่ะ คนไปทำตลาดเขาก็ซื้อสามารถซื้อได้ทีเยอะๆต้น แล้วก็ไปกระจายขายทั่วทุกภูมิภาคในประเทศได้นั่นคือเอาไปใช้งานจริงๆ แต่ถ้าคุณอยากจะได้ไม้หัวกะทิที่เกิดการพัฒนาคุณก็ต้องยอมรับว่ากว่าเขาจะพัฒนาได้แต่ละต้นแต่ละลักษณะนั้นใช้เวลานาน เพราะฉะนั้นราคาย่อมแตกต่างกันค่ะ เราเห็นบอนสีแล้วนะคะท่านผู้ชมคะ เดี๋ยวเราจะไปดูไม้นำเข้าตัวอื่นกันบ้าง
กลุ่มอะโลคาเซียก็มีหลายชนิดครับที่เรานำเข้ามาก็อันนี้ก็เป็นบางตัวอย่างที่ได้เห็น
ค่ะ ตรงนู้นก็ใช่ใช่ไหมหรือตรงนั้นเป็น
อันนู้นอะโลคาเซีย แล้วก็มีโคโลคาเซียครับมันจะคล้ายๆกันอะโลคาเซียกับ
อ๋อ โคโลคาเซีย
อะโลคาเซียครับผม
โคโลคาเซียนี่มันจะคล้ายๆกลุ่มบอนแล้วใช่ไหม
เอ่อ ใช่ใช่กลุ่มบอนเหมือนที่ตอนนี้ที่เขานิยมกันคือบอนกระดาษ ซึ่งของเราก็มีอยู่ด้านนู้นเหมือนกัน
แล้วมันจะใหญ่โตไหมถ้าบอนกระดาษเนี่ยมันจะใหญ่โตไหม
กลุ่มโคโลคาเซียมันจะเลี้ยงน้ำถ้าอะโลคาเซียไม่ต้องเลี้ยงน้ำ
พี่กำลังสงสัยนอกเหนือจาก อะโลคาเซีย โคโลคาเซีย ไม้ที่วัยรุ่น ปิ๊งมากตอนนี้
ก็
ซิงโคเนียมมีไหม
<laughs> สิ่งเนี้ยนี่ของเรานี่เป็นเจ้าตำรับเลย <laughs> มีเยอะมาก
<laughs> มีเยอะมาก
ครับ
เราพูดถึงไอ้พวก ออมเงินออมทองออมชมพูออมนาคสมัยก่อนเราเนี่ยเราเห็นมาเยอะแล้ว แต่มันย้อนกลับมาพี่ว่าก็เกือบ20 ปีนะที่มันย้อนกลับมาฮิตตอนนี้
ใช่ครับ
แต่มันกลับมาฮิตโดยที่มันมีความผิดแผกแตกต่างจากเดิมๆไปเยอะเลยใช่ไหม
ใช่ครับ
ไอ้การผิดแผกแตกต่างเนี่ยเขาบอกว่าบางคนก็ว่า ด่างเหลืองด่างขาวด่างชมพูด่างอะไรแบบนี้ใช่ไหมแต่อันนี้พี่ก็เห็นมันด่างแบบแปลกๆอะพี่ถามเอียงนิดนึงสิเนี่ยไอ้พวกนี้เขามีเรียกกันในตลาดยังไงเนี่ยลายใบมันไม่เหมือนสมัยก่อนแล้วนะเนี่ย
เอ๊ะ
ฮะ
ก็คืออันเนี้ยเรียกไหลขาว
อ๋อนี่เรียกไหลขาว
ครับ อันนี้มันเป็นไหลตัวใหม่ที่มันออกมาถ้าอยู่อากาศหนาวๆมันก็จะขาวเยอะแต่ว่าไอ้ตัวเนี้ยเขาจะเป็นใบเขาจะเป็นขรุขระขรุขระนิดนึง
อืม อ๋อผิวหยาบนิดนึง
คือถ้าสัมผัสเขาจะขรุขระขรุขระนิดนึงนะฮะ
จริงด้วย
แล้วเขาจะออกสีเหลืองๆพอมาบ้านเราอากาศมันร้อนมันก็เลยสีก็ไม่ค่อยมี แต่ว่ามันเป็นไม้ใหม่เนี่ยมันเป็นไม้ใหม่
แสดงว่า ถือว่าเป็นพวกซิงโคเนียมใหม่
ใช่ครับเป็นตระกูลพวกเงินไหลฮะ
ไม่ได้เหมือนยุคเดิมๆเราเป็นพวกเงินไหล
ครับ
ซิงโคเนียมมีทั้งตั้งแต่ยุคเก่าของเรา
ใช่ครับ
แต่เก่าก่อนจนกระทั่งยุคใหม่ที่เป็นไม้นำเข้า
ใช่ครับ ใช่ครับ
แล้วก็จะมีความแตกต่างที่ไหลของเขานะ
ใช่ครับ
เรียกว่ามีทุกยุคทุกสมัยหลากหลายเลย
ใช่ครับ ใช่ครับ
ครอบครัวจุกมงคลกับทายาทรุ่นต่อไปที่จะมาช่วยต่อหรือว่าสืบสานธุรกิจต้นไม้เนี่ย ตอนนี้จริงๆแล้วเอียกมีลูกกี่คน
3 คนครับ
แบ่งหน้าที่ก็เริ่มเติบโตเริ่มขยายลายธุรกิจใครทำอะไรต่อมีอะไรยังไงบ้าง
ลูกชายคนโตก็จะขายอยู่บางบัวทอง คนเล็กก็จะขายทางตลาดออนไลน์
อ๋อคนโตที่อยู่ตลาดพระเงินใช่ไหม
ซึ่ง ใช่ครับ
อ๋อใช้ชื่อสวนเดียวกันเนาะ
ใช่ครับ เกตุมงคลเหมือนกันครับ แล้วคนรองก็ให้ไปที่ขายทางตลาดออนไลน์
แล้วลูกสาวล่ะ
ลูกสาวตอนนี้ก็กำลัง
เรียนจบแล้ว
ศึกษาอยู่ขายช่วยพ่อเนี่ย ขายไม้ในสวนเนี่ยให้ต่างประเทศด้วยเขา
อ๋อ ลูกสาวนี่ฝึกให้ซึมซับให้รักต้นไม้เหมือนพ่อก่อน
<laughs> คือเขาเริ่มชอบแล้ว เพราะว่าขายที่สวนไม่ได้ให้ตังค์พ่อเลย เอาไว้ใช้เอง เขาบอกว่าเก็บไว้เป็นทุนการศึกษา <laughs> พูดดี พูดง่าย
นี่ถือว่าเป็นอนาคตของครอบครัวจุกมงคลนะคะกับทายาท ลูกชาย2ลูกสาว1ในช่วงที่คุณพ่อฝึกทักษะในการรับรู้และเรียนรู้และก็ปูพื้นฐานเพื่อทำการธุรกิจในเรื่องของต้นไม้ให้เจริญก้าวหน้าต่อๆไปนั่นเองยังไม่จบนะคะเพราะว่าดิฉันต้องไปดูไฮไลท์ที่เป็นพิเศษมาฝากท่านผู้ชมด้วยในช่วงท้ายติดตามกันในช่วงสุดท้ายค่ะ